เลยตัดเลย
เอาบริษัทก่อนเนาะ
ค่ะเอาใกล้ๆค่ะไม้ใกล้ๆ
บริษัท
ค่ะ
อะไรBNB
เอายังจำไม่ได้สิ
จำได้ มันตื่นเต้น
อ่า
ให้บอกว่าให้มีอะไรปรับปรุงไหม เจ้าของบริษัทว่ามีอะไรปรับปรุงไหม
ค่ะ
ไม่มีล่ะถูกใจมาก
อ๋อ
พูดก็เพราะ สวยก็สวย แต่มีอย่างเดียวใช้ปรับปรุงนะ กางเกง
อ๋อ
เพราะจะนั่งไหว้พระก็นั่งไม่ได้
มันตัวสุดท้ายแล้ว
ก็ดีนะเพราะว่าเราก็ครั้งแรกในชีวิตเกิดมาชาตินี้ได้ขึ้น ได้ขึ้นเครื่องบินแล้วเดินทางลักษณะนี้ไอ้240 กิโลเมตรผม อยู่ที่บ้านเราก็แค่ไม่ถึง2 ชั่วโมงอะเนาะ อันนี้รอไป 8-9 ชั่วโมงโอ้โหมันก็สุดๆ
ไม่รู้ตอนแรกไม่รู้จะไหวเปล่าใช่ไหมคะ
ครับ ผมดีใจคนทางนี้นะผมจะพูดให้ฟังนะทำไมทางนี้พระพุทธเจ้ายังเกิดที่นี่ ผมดูน้ำใจของทุกคนในประเทศนี้เลยนะแต่จะดีหรือร้ายขนาดไหน เขามีใจ รู้สึกว่าสูงมาก มานี่ไม่เคยเห็นอุบัติเหตุสักคัน ไม่เคยมีแล้วมีอยู่2 คันคือไฟไหม้กับรถมันหลุดออกใครผลอิดแค่นั้นแหละผมก็สังเกตโอ
หนั้กกว่าอุบัติเหตุอีกนะ
พระเป็นบ้านเฮาเนาะ มึงเอ้ยไปเนี่ย ล่อมวยไทยแต่มวยฝรั่งเลยมา
บีบแต่อย่างเงี้ยใช่ไหม อ่า
อย่างตรงนั้นนะอะไรที่เราจะเลี้ยวนะมันไอจอดตรงทางโค้งนะโอ้ถ้าเป็นบ้านเราพ่อเอ๋ยไม่เอ๋ย งานที่ให้นุเคราะห์พวกเราที่เอาใจเหมือนกับเป็นญาติพี่น้องแต่หลายภพหลายชาติมา ไอ้คนขอทานไม่ใช่ขอทานเขาไม่มี ก็เหมือนล่าลูกหลานแล้วนั่นแหละบางคนให้ไป2 รูปีขว้างใส่หน้าเราเลยแล้วรีบไปเก็บไอ้คนนึงรีบเก็บเลยกูเอาเองแล้วกันว่า นะเห็นไหมเมื่อกี้ให้ไปแล้วเหลืออยู่40 รูปี เอาบัดนี้เอาไปให้ไปแล้วเอาดันมาอีกหลายคนก็ปิดประตูรถเลยบัดนะ หมดแล้วให้หมดครั้งสุดท้าย40 รูปี ก็ดีนะ
ค่ะ
เพราะอะไรเราเกิดมาลำบาก แต่เราพวกเราอธิษฐานว่าเกิดชาติไหนภพไหนอย่าให้เป็นลักษณะนั้น ขอให้เกิดที่ดีอย่างอาจารย์ที่ได้ฟังหนึ่งเกิดเป็นมนุษย์ที่ดี สองเกิดมีความสุขในมนุษย์ที่ดี สามให้ได้ฟังคำสั่งสอนสัตบุรุษสี่ได้พบพระพุทธเจ้าโอ้โหมันยากเย็นแสนเข็ญเอาละขออนุโมทนาสาธุกับ BNB นะครับ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
ขอให้โชคดีเด้อ
ค่ะอนุโมทนากับคุณพ่อด้วยค่ะสาธุ